อ้าว ฝั่งมือไหนจะโยนมือไหนถนัดถนัดมือไหนครับ
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าดูเด็กเด้อหัวหน้า
โอเคกำตรงนี้กำแน่นๆอ่าอ่าขยับมาตรงนี้อ่าโยนข้ามหัวพี่เขาตั้งใจแข็งแรง
ฝากนั่งลงเร็ว
เอ้นั่งลงขานั่งลงนั่งลง เออดึงมาดึงมาไม่ต้องม้วนดึงดึงดึงสาวมาเลย
ดึงมาเลย
สาวมาเลยโอเคเวลาม้วนมันเวลาเออ
อ่าแล้วก็
โอเคเก่งมาก
อ่าคนต่อไปยื่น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 อุปกรณ์ยื่น
อ่าต่อไปครับ
นั่นแหละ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 ลูกนั่นแหละนั่นแหละ
อย่าไปใกล้มานี่มานี่
อ่าดูไปกับครูไปหาหาครูหาหาหาครูหาครู
นี่มานี่ อ่า นั่งท่าท่าอะไรก่อนก่อนจะยื่นทำไงเอ
น่า
ออ่านั่งลง
แล้วก็กวาด
อืมถ้ามันหนักยกขึ้นนิดนึงปึ๊บ ไปบอ เออเบาๆเบาๆเออ
ปึ๊บแล้วก็ดึงลูกดึงดึงซาวเลยซาวเลย
เพื่อนจับก่อนดึง
ดึงมาลูกดึงมา
ดึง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  ดึง โอเคมาใครอีก มาครับมา ใครไหนใครใครยังไม่โยนพี่พี่ขอขวดหนึ่ง มาใครยังไม่โยนลองโยนดู มาเอาเชือกมานี่
สงกรานต์โยนหรือยังสงกรานต์ เออเดี๋ยวก็ปีใหม่แล้ว
ดูตั้งใจตั้งใจเล็งเพื่อนดีๆ ไม่ต้องโยนโดนหัวเพื่อนไม่ต้องแม่นขนาดนั้น
ให้ตกต่อหน้ากายะปุ๊บ
โยนเลยครับโยนเลย อันนี้ไม่ถึงนะครับอันนี้ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงเอาใหม่ฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตัวอื่นตัวอื่นตัวอื่น
อันนี้ไม่ถึง เอาเอาไม้ช่วยเพื่อนเอาเอาไม้ช่วยพี่เขา
โอ้ย
เอาไม้ช่วยพี่เขาน้องน้องทำไม้หรือยังเมื่อกี้ ยังโอเค
อ่ะนั่งลงเออปุ๊บ
ไม่ต้องไปใกล้ไม่ต้องไปใกล้
นั่งดีลูกนั่งดีนั่งดีเออนั่งดี
อ่านั่งท่านั่งยังไงนั่งยังไงท่านั่ง
เออนั่งสันเข่าสันเข่าไปเออนั่นแหละ
เอาขาออกมาอีก
ขาไปหน้าอีก
ขามาข้างหน้าเออ
ดึง
เผื่อเผื่อแบบเออจะได้จะได้มีแรงโอเคอ่ะใครจะใช้เชือกม้วน
สงกรานต์เลยลูกสงกรานต์ม้วนเชือกเลยสงกรานต์
ม้วนเชือก ปล่อยมือนี้ก่อนปล่อยเออม้วนม้วนดีๆม้วนอย่างนี้ให้มันเรียบร้อยอย่างนี้เวลาโยนมันจะได้ไม่พันกันอ่ะ ม้วนใหม่ม้วนอีกเออ ไหน ขวด
อ่ะกดอยู่กับจีบ
มาเฮ้ยน้องขยับมานี่
ใครเพื่อนใครเพื่อน
มานี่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  ใครยังไม่โยนขวด อ่าโยน
โยนให้ถึงนะโยนให้ถึง
ตั้งใจตั้งใจเอออันนี้ได้ครับ
อ่า
ครบหรือยังทำครบหรือยัง
อย่าง
โอเคครับครับ
ยังเป็นโยนขวด
โยนข้ามศีรษะลูกโยนข้ามศีรษะ
ครับมือถนัดฝั่งฝั่งไหนฝั่งขวา ฝั่งนี้จับแน่นๆ
จากนั้นอย่าปล่อยเชือกอ่ะโยนโยนข้ามศีรษะ
เชือกแน่นๆ อ่าโยนข้ามหัว
โอ้ยเดี๋ยว วิลอน
แล้วก็นั่งลงเร็วเร็วนั่งลงเรื่อยเรื่อย
นั่งลงครับ
เออ
ท่าไหน
เออก็ดึงลูกดึงดึงดึง
เออเอาดึง
ดึงเลยดึงดึงแรงดึงแรง
ดึงแรงๆกำแน่นๆแล้วก็ดึงแรงๆโอเค โอเค ปัด
มาโยน
เอา